สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สาระดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินย้ำก่อนนะฮะ แบบองค์รวมนะฮะที่น่าสนใจและก็สามารถเอามาเป็นกรณีศึกษาให้กับแต่ละท่านแต่ละคนได้เลย วันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ถ้าวันหนึ่งของคุณเนี่ยอายุสัก60แล้วคุณพบว่าคุณมีเงินอยู่สัก10ล้าน คุณจะวางแผนการเงินจนถึงเกษียณได้เกษียณได้ไหม พร้อมที่จะเกษียณไหมครับสำหรับเงิน10ล้าน แล้วจะทำอย่างไร จะวางแผนอย่างไร ลองฟังคุณธนาทรคล่องการเขียนดูนะครับ สวัสดีครับคุณธนาทรครับ
ครับ สวัสดีครับพี่นายบุญครับ
เจอเลยครับ
ครับ ก็มีคำถามเข้ามาบ่อยนะว่า มีเงินสัก10
<laughs>
ล้านเนี่ยจะอยู่ได้กี่ปี จะอยู่เกษียณได้กี่ปี
อืม
ถ้าเก็บเงินได้10 ล้าน
อืม
นะครับผมก็เลยพอดีกับได้วางแผนการเงินแบบองค์รวมให้กับเคสที่เพิ่งเกษียณนะครับ แล้วก็
อืม
มีเงินเก็บ10 ล้านนะซึ่งก็เป็นคำถามแรกที่เขาถามผมมาเนี่ยนะว่า
อ่าของจริงเลย
ทักทายเข้ามาถามว่าถ้าเขามีเงินเก็บ10 ล้านเนี่ยเขาจะเกษียณได้ไหมเขาจะเกษียณได้กี่ปี ก็เลยมาวางแผนให้เคสนี้กัน
อืม
นะเดี๋ยวเผื่อมีใคร
ครับ
สนใจก็ลองดูนะเป็นแนวทางปฏิบัตินะครับที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการวางแผนการเงินให้กับตัวเองหลังเกษียณ
ครับ
เคสนี้อายุ 60 นะครับเพิ่งเกษียณมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเพศหญิงสถานภาพโสดนะครับอาชีพก็ตอนนี้เกษียณแล้วอาชีพเดิมก่อนเกษียณก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
ครับ
นะครับคำถามแรกที่เขาถามผมก็คือว่าเขาเก็บเงินมาเนี่ยมีเงินเก็บอยู่10 ล้าน นะครับหลังเกษียณเนี่ยเขาจะอยู่ได้กี่ปี ผมก็บอกว่าตอบไม่ได้เพราะว่าการเรื่องของค่าใช้จ่ายการใช้ชีวิตของแต่ละคนหลังเกษียณเนี่ยไม่เหมือนกันถูกไหมพี่ในบุญ
ใช่
บางคนสมมุติว่า คิดเร็วๆนะมีเงิน10 ล้านบางคนเนี่ยใช้เงินปีละล้าน
อา
ก็จะอยู่หลังเกษียณแบบหลังเกษียณไม่คิดเงินเฟ้ออะไรเลยนะสมมุติข้าวของราคาเท่าเดิมไปตลอดไม่มีเงินเฟ้อไม่มีข้าวของราคาแพงขึ้นเนี่ย
10 ปีก็หมด
ใช้ปีละล้านก็อยู่ได้10 ปีก็เงินก็หมดแล้วนะ
เดือนหนึ่งไม่ถึงแสนนะอืม
แต่ใช่แต่ว่า ถ้าใช้500,000ก็อยู่ได้20 ปีอันนี้คือไม่คิดเงินเฟ้ออะไรเลยนะ
อาเอาคิดแบบ
คือสมมติฐานที่ว่า
ง่ายๆ
ข้าวของที่เราซื้อหา ใช้รับประทานใช้บริโภคต่างๆเนี่ยนะครับราคาเท่าเดิมไปตลอดใน20 ปีเนี่ยถ้าคุณใช้ปีละ500,000ก็ตกเดือนละ40,000กว่าบาทก็อยู่ได้แค่20 ปี บางคนเนี่ยอายุยืนไงเกิดไปอายุ90อย่างเงี้ย
ครับ อา
เงินหมดก่อนทำไง
ทำไง
นะครับ
อืม
เคสนี้ผมก็เลยบอกว่า ผมตอบเลยไม่ได้หรอกว่านะครับว่า10ล้านของเขาเนี่ยจะใช้ได้เท่าไหร่ เพราะหนึ่งคือเรายังไม่รู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงเขามีรายได้อะไรอยู่บ้างหลังเกษียณนะครับมีรายจ่ายเท่าไหร่มีเป้าหมายอื่นๆอีกไหมบางคนหลังเกษียณบอกว่าต้องเปลี่ยนรถอีกสักคันนึง
อืม อืม อา นอกจากเกษียณแล้วอืม
ถูกไหมรถเก่ารถคันเก่าใช้มาแบบ10กว่าปีแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วต้องมานั่งบำรุงรักษาก็อยากจะซื้อรถอีกสักคันนึงเอาไว้ใช้หลังเกษียณอย่างน้อยสัก10ปียังขับรถได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าต้องไปปรับปรุงบ้านบางคนเอาเงินไปใช้หนี้บางส่วนอย่างเงี้ย
อืม อา
เป้าหมายของการใช้เงินของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับ
ใช่ๆ
หลักๆของเคสนี้เป้าหมายของการเงินของเขาผมก็ถามว่าแล้วพี่ต้องการยังไงถ้ามีเงิน10ล้านเขาบอกอยากจะมีเงินใช้จ่ายเนี่ยให้เพียงพอ นะครับไอ้เงิน10ล้านของเขาเนี่ยไปจนถึงอายุ85มันจะเป็นไปได้ไหม นะครับแล้วก็บอกว่าต้องการเปลี่ยนรถยนต์อีกสัก1คัน
อืม
นะครับงบประมาณ1ล้านบาท ก่อนที่ก็คือเหมือนกับขายคันเก่าออกไปแล้วก็
อ๋อ
ซื้อคันใหม่เข้ามา
ครับ
นะครับอันนี้คือเป้าหมายทางการเงินของผู้รับคำปรึกษา นะพอเราทราบเป้าหมายทางการเงินของเขาแล้วเนี่ยผมก็จะมาตรวจสุขภาพทางการเงินของเขาก่อนว่าวันนี้
อืม
ไอ้เงินเก็บ10ล้านของเขาเนี่ยนะครับ
มันอยู่ตรงไหน
มีหนี้สินใช่ยังมีหนี้สินอะไรอีกไหม เป็นเงินเก็บทั้งหมดเลยหรือว่ายังมีหนี้สินอีกและไอ้เงิน 10ล้านเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในการมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ในออมทรัพย์อยู่ใน
อืม อา มันอยู่ตรงไหนอืม
Provident Fund อยู่ในหุ้นอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาตรวจสอบว่าวันนี้เขาจัดสรรเงินเอาไว้ยังไง นะครับ
อา
ก็เราจะมาดูผ่านงบดุลส่วนบุคคลกันก่อน
ครับ
นะครับในงบดุลเนี่ย เขามีสินทรัพย์สภาพคล่อง ก็คือเงินฝากออมทรัพย์อยู่ 2.5 ล้าน นะครับผลตอบแทนจากเงินฝากเนี่ยอยู่ที่
อืม
0.2%
ครับ
นะครับมี สินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ย มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับซึ่งลงทุนในตราสารหนี้ 100% นะมูลค่า
อืม
ของหน่วยลงทุนใน Provident Fund หรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพปัจจุบันอยู่ที่ 7,500,000 บาท ผลตอบแทนเฉลี่ยสำหรับเงินก้อนนี้อยู่ที่
ครับ
1.5% นะครับเขาทำงานที่นี่มาตลอด
อืม
ตั้งแต่วันแรกทำงานที่เดียว
อืม
นะก็เลยทำให้มี Provident Fund เนี่ย ก็พอสมควรนะเขาบอกว่า
สูงหน่อย
ถ้าเขาทำงานในบริษัทที่ไม่มี Provident Fund เนี่ย เขาอาจจะเหลือเงินแค่ออมทรัพย์อย่างเดียวก็ได้
อา2,500,000อืม
ใช่เพราะว่าถ้าไม่ได้ถูกบังคับให้เก็บออมเนี่ย นะเพราะว่า Provident Fund เนี่ยเขาจะหักเงินเดือนเราไปเลยนะ ก็คือหักเงินเดือนเราเพื่อเอาไปสะสมไว้ในกองทุนนี้บริษัทก็สมทบให้อีกส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทำงานของเราด้วย
อา ถูกต้อง
นะครับว่าบริษัทเขาสมมุติเราทำงานมานานบริษัทก็อาจจะสมทบให้เท่ากับเราสะสม
อา
นะครับสูงสุดก็ไม่เกิน
ครับ
15%
อืม
ทีนี้สินทรัพย์ส่วนตัว ของเขาก็มีบ้านที่อยู่อาศัยปัจจุบันคือราคาอยู่ประมาณ 5 ล้านบาท
ครับ
รถยนต์ 1 คันมูลค่าปัจจุบันถ้าขายวันเนี้ยขายได้ 300,000 เขาก็บอกไอ้คันนี้เขาอยากขาย แล้วก็เพิ่มเงิน
อืม
700,000 ไปซื้อคันใหม่
ครับ
นะครับ สินทรัพย์รวมของเขาอยู่ที่ 15 ล้าน3แสนบาท นะครับเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องกับสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ย10
อืม
ล้านไอ้เงินก้อนนี้แหละที่เขาบอกว่าเขาเก็บเอาไว้เพื่อจะไว้ใช้หลังเกษียณ ถ้าเป็นไปได้อยากใช้สักจนถึงอายุ
ครับ
85 นะครับ
อืม
25 ปีหลังเกษียณ
ครับ
โดยที่ ผลตอบแทนเฉลี่ยจากไอ้10 ล้านเนี่ยนะครับที่เขาลงทุนอยู่เนี่ย มันได้ 1.2% นะครับ
อืม
เพราะว่าอยู่ในออมทรัพย์2ล้าน5นี่ได้ 0.2% อยู่ใน Provident Fund 7ล้าน5ได้
ครับ
1.5% ผลตอบแทนแบบเลขาคณิตเฉลี่ยออกมาก็จะอยู่ที่
ครับ
1.2%
อืม
ในขณะที่การจัดสรร Asset Allocation เนี่ยก็อยู่ในรูปแบบของเงินสดกับตราสารหนี้ 100% เลย
ครับ
แล้วก็แต่เคสนี้เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งเขาไม่มีหนี้สินแล้ว
ไม่มีหนี้
คือก่อนหน้าที่เขาจะเข้ามาพบผมเนี่ยก็คือเขาได้รับเงินชดเชยจากการเลิกจ้าง
อืม
นะครับก็เยอะพอสมควรนะเงินเดือนเขาเยอะอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไปปิดหนี้ปิดสินทั้งหมดเลย
โอ้
แล้วก็เหลืออยู่ในออมทรัพย์นี่ก็คือเก็บไว้ใช้จ่าย2ล้าน5
ดีครับ อา แล้วก็ Provident Fund ก้อน
แล้วก็อยู่ ใน Provident Fund เนี่ยยังไม่
ใหญ่
ได้ทำอะไรนะยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีจะให้
อืม
Provident Fund บริหารต่อไปหรือว่าจะถอนออกมา วางแผนยังไงดีกับเงินก้อนนี้
อา
นะ
ก็เลยมาปรึกษาคุณไง <chuckles>
ใช่ทีนี้พอเราทราบแล้วว่าวันนี้เนี่ยตัวสินทรัพย์หนี้สินเขาเก็บไว้ที่ไหน แล้วก็ยังมีหนี้สินอยู่ไหมนะครับผลตอบแทนเฉลี่ยจากการลงทุนของเขาเป็นอย่างไร
ครับ
เราก็จะมาดูอีกงบหนึ่งนะเขาเรียกงบกระแสเงินสดตัวนี้
อา
ดูว่าปัจจุบันเนี่ยครับเขามีรายได้อะไรบ้างหลังเกษียณ
อันนี้สำคัญเหมือนกันอืม
นะแล้วมีรายจ่าย หรือว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยเขาใช้จ่ายยังไงกินอยู่อย่างไรนะครับ
ครับ
รายได้ของเขาเนี่ย มาจากเงินประกันสังคมนะ
อาเพราะตอนนี้เกษียณแล้วอืม
ก็ได้อยู่ใช่ก็อยู่ที่ 5,500 บาท
ครับ
นะครับมีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอันนี้เขาก็ไปขึ้นทะเบียนมาก็ได้เดือนละ600บาท นะครับพอรวมกันแล้วเนี่ยรายได้ที่เหมือนเป็น
อา
passive income จากการทำงานของเขามาตลอดชีวิต
ครับ
นะครับก็คือ 6,100 บาท
อืม
ในขณะที่ passive
เฮ้ย 6,500สิอืม
มี passive income อีกก้อนหนึ่งก็คือ
อา 6,100อาใช่
ดอกเบี้ยเงินฝาก
ครับ
อันนี้คือไอ้ เงินฝากที่อยู่ในออมทรัพย์2 ล้าน 5น่ะ จะได้ดอกเบี้ย 5,000 บาท
ปีละ 5,000อืม
ใช่ต่อปี เท่ากับรายได้ทั้งปีของเขานะครับ จะอยู่ที่ 78,000 บาท
อืม
นะก็เฉลี่ยก็เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น
ครับ
ถ้าวันนี้ เรามีค่าใช้จ่ายไม่เกินรายได้ที่ประมาณปีละ 78,000 บาทได้เนี่ย ก็เท่ากับเราไม่จำเป็นต้องดึงเงินต้นมาใช้เลย
อา
ถูกไหมเพราะว่ารายได้จาก ประกันสังคมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายได้จากเงินฝากเนี่ย
ดอกเบี้ยเงินฝากอืม
มันเพียงพอ ส่วน Provident Fund เนื่องจากเป็นหน่วยลงทุนเขาไม่ได้ ปันผลออกมาให้เรา
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าของหน่วยลงทุนณเวลานั้นๆ โดยเฉลี่ยเราคาดหวังว่ามันน่าจะขึ้นสัก
อืม
1.5% ต่อปี แต่มันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ หรือมันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้
อา
แต่ว่ามันไม่มี เงินปันผลออกมาให้เรา ถ้าเราอยากจะใช้เราไปถอน
อืม
จ่าย ฉะนั้นเนี่ยรายได้ก็เลยไม่ได้อยู่ในตัวที่บอกว่าเป็นรายได้ประจำทุกเดือนหรือว่ารายได้ต่อปีจากดอกเบี้ย
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูรายจ่าย นะของเขาเนี่ยผมบอกว่า ก่อนมาเจอกันเนี่ยช่วยไป list ค่าใช้จ่ายสักเดือน2เดือนได้ไหมก่อนที่จะมาเจอกัน ก่อนที่จะมาคุยเรื่องข้อมูลเพราะว่า อยากจะให้เขารู้ว่าหลังเกษียณเนี่ยเขามีรายจ่ายอะไรอยู่บ้าง เพราะว่าก่อนเกษียณแน่นอนรายจ่ายมันต้องมากกว่านี้อยู่แล้ว
อา
ถูกไหมฮะ
อาใช่
เกษียณเนี่ย ก็รายจ่ายก็อาจจะลดลงมา
อืมอาจจะมีเปลี่ยนแปลงแล้วอืม
ก็ลองให้เขาทำ บันทึกรายรับรายจ่าย นะหลักๆคือบันทึกรายจ่ายนั่นแหละ
อืม
ก่อนที่จะมาเจอกันสักเดือน2เดือน นะครับเขาก็เลยไปทำมานะได้ข้อสรุปมาว่าเขามีรายจ่ายนะครับจำเป็นเนี่ยที่เป็นค่าส่วนกลางหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ปีหนึ่ง 25,000 บาท นะครับมีค่าบำรุงรักษารถยนต์ ประมาณเฉลี่ยประมาณปีละ 20,000 ประกันรถต่อภาษีรถอยู่ที่ปีละ 15,000 นะครับรายจ่ายจำเป็นของเขาเนี่ยอยู่ที่ 60,000 บาท
เกือบหมดแล้ว
รายได้ 78,000 รายจ่ายจำเป็น 60,000 เหลือ 18,000 ถ้าใช้ได้ 18,000 ต่อปีหรือว่าเดือนละ
เกือบหมดแล้ว
1,500 กินอยู่ได้ก็ไม่ต้องดึงเงินเก่ามาใช้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อา
แต่ มาดูกันว่ารายจ่ายของเขามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
รายจ่ายก็คือพวกค่าน้ำค่าไฟพวกสาธารณูปโภคต่างๆค่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะ อยู่ที่เดือนละ 5,000 บาท ใช้จ่ายส่วนตัวเดือนละ 5,000 บาท
อืม
ค่าเดินทางนะครับ ก็คือพวกน้ำมันทางด่วนต่างๆ เดือนละ 3,000
ครับ
ค่าอาหารนะครับ อยู่ที่เดือนละ 10,000
อืม
ค่าท่องเที่ยวทำบุญภาษีสังคม อันนี้เขากันเอาไว้สักปีละ 50,000
อา
ดูแลบ้านเนี่ยพวกดูแลบ้านกำจัดปลวกต่างๆ ค่าแม่บ้าน ถ้าเกิดจ้างคนนู้นคนนี้มาทำบ้าน ค่าคนสวน ค่าอะไรแบบนี้ ประมาณปีละ 50,000 บาท แล้วเขายังมีค่ารักษาพยาบาลนะครับ อีก 6,000 อันนี้คือเขามีโรคประจำตัว เขาก็จะต้องไปรับยาทุกเดือน
อ๋อเฉลี่ยเดือนหนึ่งอืม
เฉลี่ยจะเดือน 6,000 ใช่ เท่ากับว่ารายจ่ายผันแปรนะครับ ตกอยู่เดือนละ 29,000 แล้วก็มีรายจ่ายรายปีอีกปีละแสน พวกค่าดูแลบ้าน ค่าท่องเที่ยวทำบุญ ปีหนึ่งออกปีหนึ่งอยู่ที่ 448,000 บาท
อืม
อันนี้คือรายจ่ายจากผันแปร เมื่อไปรวมกับรายจ่ายจำเป็นเนี่ย เขามีค่าใช้จ่ายปีหนึ่งเนี่ย 58,000 บาท ครึ่งล้านแล้วนะ
ครับ
รายจ่ายครึ่งล้าน
<chuckles>
รายได้ 78,000 เท่ากับว่า <coughs> ณ ปัจจุบันเนี่ย เขาติดลบอยู่นะ ปีหนึ่งเนี่ย 430,000 บาท ตัวเลขกลมๆนะครับ
ครับ อืม
ก็เฉลี่ยเดือนละ 36,000 บาท
ครับ
ที่เขาจะต้องถอนเงินออกมาจากในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ไปเรื่อยๆ เพราะว่าดอกเบี้ยเงินฝากมันไม่สามารถที่จะเอามาใช้กินใช้อยู่ได้หลังเกษียณ
อืม
ทีนี้มาถึงคำถามว่าเงินเก็บ 10 ล้านเกษียณได้กี่ปี เดี๋ยวเอาหน้าเกษียณขึ้นมาดู ผมก็เลยทำตัวเลขขึ้นมาให้เห็นว่าวันนี้นะครับอายุ 60 ปี ใช้เงินหลังเกษียณปีละ 430,000 บาท หรือว่าเดือนละ 36,000 บาทนะครับ เคสนี้นะครับ ถ้าหลังเกษียณลงทุนด้วยผลตอบแทนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 1.2% สมมุติเอาเงินเก็บไว้ในที่เดิมเลย เงินฝากก็ได้
ครับ
0.2 นะครับ เงิน Provident Fund ได้ 1.5 เท่ากับไอ้เงินก้อน 10 ล้านเนี่ยมีผลตอบแทนจากการลงทุนอยู่ที่ 1.2%
อืม
ในขณะที่ตัวเลขเงินเฟ้ออันนี้ผมจะต้องมาวางแผนเลยต้องเอาตัวเลขเงินเฟ้อมาใส่เข้าไปด้วยนะครับ เงินเฟ้อเฉลี่ยเนี่ยผมให้ไว้ที่ 3% เป็นตัวเลขที่คาดการณ์ว่าข้าวของค่ากินค่าอยู่ค่าสินค้าและบริการต่างๆเฉลี่ยในประเทศเราเนี่ยมันจะขึ้น
ครับ
นะครับราคาทุกๆปีปีละประมาณ 3%
อันนี้ประมาณการเบื้องต้นให้อืม
ประมาณการเบื้องต้น เคสนี้นะครับ ถ้าเขานะครับ
ไม่ทำอะไรต่ออืม
ไม่ทำอะไรเลยแล้วใช้เงินแบบนี้ทุกเดือนเดือนละ
ครับ
36,000 ปีละ 430,000 เนี่ยเงินเขาจะหมดตอนอายุ
อืม
79 ปีพี่ในบุญ
อ๋อ
ก็คืออยู่ได้ 19 ปีนับจากวันนี้
อา
อันนี้คือกรณีที่ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยอืม
ไม่วางแผน นะครับเงินจะหมดตอนอายุ 79 ปี
ครับ
ทีนี้ ผมก็คำนวณให้ต่อบอกว่า ถ้าเขาจะใช้เงินให้ไปถึงจนอายุ 85 เนี่ย เขาใช้ได้เดือนละ 26,000 เท่านั้นเอง
โอ้โฮต้องเปลี่ยนแปลงตัวเลข
ก็คือต้องไปลด ค่าใช้จ่ายลง
ลดค่าใช้จ่ายอืม
เดือนละ 10,000 ก็พอมาดูเขาบอกว่าเดือนละ 10,000 นี่ค่อนข้างจะตึงนะไม่รู้จะไปลดตรงไหนดี
อา
ก็อาจจะเหนื่อยเหมือนกัน นะครับ ทีนี้พอถึงคำถาม ถึงคนอื่นๆ ที่บอกว่าท่านเก็บเงิน10ล้านเขาจะเกษียณได้กี่ปี นะอย่างเคสเนี้ยเกษียณได้ถึงอายุ79ถ้ามีเงินเก็บ10ล้านแล้วใช้แบบเคสนี้นะ
อืม ใช้แบบที่เขาบอกอืม
ใช้แบบที่เขาบอกแต่ถ้าเรามีเงิน10ล้าน แล้วเราใช้เดือนละ 20,000 ได้ถ้าใช้ 20,000 ได้
อาถ้าทำได้
เงินจะหมดตอนอายุ91ปี ใช้ได้ 31ปีเลยถ้าใช้เดือนละ
อืม อืม
20,000 แล้วเอาเงินไปเก็บไว้ในที่ที่ได้ผลตอบแทน 1.2% นะสมมติเป็นเงินฝาก
ที่ปลอดภัยที่สุดของคุณอะอืม
แล้วมีอัตราเงินเฟ้อ
อืม
3% เนี่ยคุณจะอยู่ได้
อืม
31ปีด้วยเงิน10ล้านบาท แต่ถ้าคุณใช้น้อยกว่านั้นสมมุติใช้
อา
10,000
<laughs>
เงินคุณจะหมดตอนอายุ111ปี
ครับ
โอ้อันนี้อยู่ยาวเลยอยู่ได้ 51ปีเลย
อืม อืม
อยู่ได้41ปี51ปีใช่51ปี111ปีครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้เดือนละ 10,000 ได้ แล้วเรามีเงินเก็บถึง10ล้านเนี่ย สบาย 20,000 ก็ยังสบายนะก็ยังอยู่ได้ถึงอายุ 91แต่ถ้าคุณใช้เท่าคนเคสที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยเดือนละ
<chuckles> ใช่ๆ
36,000 ปีละ 430,000 จริงๆเขาใช้ปีละ 500,000 แต่ว่าเขามีรายได้จากเงินประกันสังคมเงินเบี้ยผู้สูงอายุ
อา
ทำให้เขาเนี่ย ใช้ติดลบจริงๆอ่ะปีละ 430,000 ต้องมาดึงเงินเก่าออกไปใช้
ครับ
เดือนละ 36,000 เคสนี้จะอยู่ได้ถึงอายุ79ถ้าไม่ทำอะไรเลย
อืม
นะครับ
อา
ผมก็บอกว่า เอายังไง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากจะวางแผนไหมเพื่อสร้าง passive income กับไอ้ก้อน 10 ล้านของเราเนี่ย
ครับ
นะครับให้มัน ช่วยเราบ้าง ก็คือเอาสิทธิ์ก็คือหารายได้จากทรัพย์สินที่เรามีอยู่วันนี้
อืม ครับ
ให้มันออกดอกออกผลไม่ว่าจะเป็นออกผลในรูปแบบของดอกเบี้ย ค่าเช่าต่างๆ หรือเงินปันผล
ครับ
นะครับ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะวางแผน ให้เคสนี้ยังไง
อา
เคสนี้นะครับ ขั้นแรกเลยก็คือว่า เขาบอกว่าเขาต้องการขายรถยนต์ออกไปด้วย
อา
นะครับ
ต้องการซื้อรถใหม่อืม
ต้องการซื้อรถยนต์คันใหม่ด้วยนะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงิน10ล้านมันจะไม่เหลือ10ล้านแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอาหน้างบดุลตัวที่วางแผนแล้วขึ้นมาก็ได้
มันจะเหลืออย่างน้อย อา
ไอ้เงิน10ล้านน่ะมันจะไม่เหลือ10ล้าน ถูกไหมครับเพราะว่า
ครับ
เราจะต้อง ขายรถคันเก่าออกไปมูลค่าตลาดวันนี้ขายได้ 300,000 เท่ากับว่าเราต้องดึงเงิน10ล้านออกไปใช้ 700,000 บาท
อืม อย่างน้อยๆ 700,000อืม
เนื่องจากเคสนี้จะไปผ่อนก็ไม่ได้แล้วนะไม่มีงานแล้ว
อา
เกษียณนี่เขาก็ไม่ให้ผ่อนแล้วขนาดคนมีงานยังผ่อนยากเลยตอนนี้ผ่อนรถ
ครับ <laughs>
ถูกไหมกว่าจะขอไฟแนนซ์ได้ฉะนั้นตอนนี้เกษียณแล้วนี่ยาก ก็คงต้องใช้เงินสดไม่ต้องไปเสียภาระเรื่องของดอกเบี้ยต่างๆนะครับเคสนี้ก็
อืม
ขายรถคันเก่าออกได้ 300,000 นะครับแล้วก็ไปซื้อคันใหม่ เท่ากับว่าเงินต้นที่จะเอามาสร้างกระแสเงินสดรับให้กับตัวเองหรือว่าสร้าง
อืม
passive income เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 9,300,000 บาท นะผมก็เลยให้เขาเก็บเงินเอาไว้
ครับ
ในที่ที่อยู่ในเงินฝากออมทรัพย์ นะแต่เป็นออมทรัพย์แบบออนไลน์ ซึ่งมันจะได้ผลตอบแทนมากกว่าไอ้
อา
ออมทรัพย์แบบมีสมุดเงินฝาก
ครับ
ปัจจุบันก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1.5 ถึง 1.7 ซึ่งตอนนี้ก็คือมีหลายธนาคารแล้วก็
ครับ อาเดี๋ยวนี้เปิดเยอะเปิดเยอะขึ้นอืม
สามารถไปเปิดบัญชี แล้วก็เอาเงินไปฝากก้อนนี้ได้ นะครับ 1,300,000 จะได้
ครับ
ดอกเบี้ย ที่ 1.5% ต่อปี
ครับ
เงินน้อยกว่านะแต่พอผลตอบแทนมากขึ้นน่ะดอกเบี้ยมันได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำดอกเบี้ยเดิมเนี่ยได้
อืม
5,000 นะ แต่ดอกเบี้ยใหม่เนี่ยได้ประมาณเกือบๆ 20,000 นะ
อืม
ต่อปี นะครับ ทีนี้เงินที่เหลือเนี่ยอีก8ล้านนะครับอันนี้คือเงินออมทรัพย์เนี่ยผมเอาไว้เป็นเหมือนเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีโรคประจำตัวด้วยเกิดเขาจะต้องจ่าย
ปุบปับอะไรขึ้นมานะอืม
ต้อง มีค่าใช้จ่ายค่ายาเนี่ย 6,000 แล้วเขาทำประกันอะไรไม่ได้แล้ว นะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องใช้สิทธิ์
อา 30 บาท
ตัวสปสช. 30 บาทนะครับ
อืม
ไปก่อนนะแล้วก็เผื่อมียานอกบัญชีอะไรเงี้ยก็คือกันเอาไว้เป็นเงินพวก อยู่ในออมทรัพย์จะได้ถอนออกมาใช้ได้ทันที
ครับ
นะที่เหลือเนี่ยนะครับอีก8ล้านเนี่ยก็ไปเลือกลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะระยะเวลาลงทุนเนี่ยประมาณ5ปีตัวนี้ได้ผลตอบแทนแบบการันตีเป็นรูปแบบค่าเช่าที่ 6% ต่อปี ตรงนี้
อืม
นะครับแล้วก็ได้เป็นค่าเช่าออกมาเป็นรายเดือนตัวนี้ลงทุนอยู่ที่5ล้านบาท แล้วก็ลงทุนในหุ้นกู้บริษัทเอกชนนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ให้เลือกลงทุนที่เป็น investment grade นะแล้วก็ credit rating อยู่ที่ triple B บวกนะครับระยะเวลาลงทุน5ปีเหมือนกันเงินก้อน 3ล้านได้ดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่
ครับ
5%
อืม
ถ้าบอกว่า asset allocation จากเดิมที่มีในรูปแบบของเงินสดกับตราสารหนี้ 100% ตอนนี้ จะเป็นเงินสดกับตราสารหนี้เนี่ยประมาณ 46% ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนประมาณ 54%
ครับ
ทีนี้พอเราปรับ นะครับ
เปลี่ยนวิธีแล้ว
ตัวที่อยู่ของเงินของเรา
เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ครับ
ที่อยู่ในเงินฝาก 2.5 ล้าน ตอนนี้เหลือ 1.3 ล้าน อยู่ใน Provident Fund 7.5 ล้านนะครับ ตอนนี้ก็คือเอามารวมกัน ได้8ล้านที่เอาไปเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเพราะส่วนหนึ่งเอาไปซื้อรถแล้ว มาดูว่ากระแสเงินสดรับของเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงโดยที่ค่าใช้จ่ายยังเหมือนเดิมนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวเอาหน้างบกระแสเงินสดขึ้นมาใหม่ ตัวใหม่โอเค ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น จากค่าเช่าแล้วก็จากดอกเบี้ยของหุ้นกู้บริษัทเอกชน รายได้จากเงินประกันสังคมยังเหมือนเดิม 5,500 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ600 บาท ดอกเบี้ยเงินฝากก็ประมาณ 19,500 นะเพิ่มขึ้นมาจากเดิม 5,000 ตัวอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยได้
ครับ
เงินเดือนละนะครับเป็นค่าเช่า 25,000 บาท นะครับ
อืม
หุ้นกู้บริษัทเอกชน ก็ได้ออกมา 150,000 จากการลงทุน3ล้าน เท่ากับรายได้ของเขาทั้งปีเลยนะครับอยู่ที่
ครับ
542,000 บาท
อืม
ในขณะที่รายที่เขาติดลบอยู่ประมาณ มีค่าใช้จ่ายประมาณ 500,000 เนาะแต่ตอนนี้ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นจากอะไรจากภาษี
ครับ อืม
ภาษีเนี่ยนะครับ จะถูกหักหน้าที่จ่าย ตัวอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยเนื่องจากมันออกมาเป็นในรูปแบบค่าเช่าเงินได้เนี่ยเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 นะครับจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย 5% ก็อยู่ที่เดือนละ
ครับ
1,250 บาท หุ้นกู้บริษัทเอกชนนะครับตัวนี้เป็นรายได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 ถูกหักหน้าที่จ่าย 15% 22,500 นะครับเท่ากับว่าเขาจะเสียภาษีณที่จ่ายเนี่ย
อืม
37,000 บาท เท่ากับว่ารายได้ตอนนี้ปีละ 540,000 รายจ่ายก็ประมาณรวมกันแล้วประมาณ 540,000 เหมือนกัน
อืม Square
เท่ากับว่าตอนนี้ ใช่คือ square เลยก็คือ รายรับลบรายจ่ายไม่ติดลบแล้ว นะครับเท่ากับว่าไอ้เงินเดิมที่อยู่ในเงินฝากออมทรัพย์อ่ะไม่ต้องดึงมาใช้สำหรับค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายประจำวันเลย
ครับ
อาจ
อืม
จะเก็บเอาไว้สำหรับ ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สำรองฉุกเฉินไว้อืม ครับ
นะครับทีนี้ ไอ้ภาษีเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าถูกหักหน้าที่จ่ายไป 37,000 เนี่ย ในปีถัดไปเนี่ยก็แนะนำให้ยื่นนะครับภงด 90
ครับ
นะ ไอ้ตัวรายได้ 40 วงเล็บ 5 เนี่ย 300,000 บาทที่รายได้จากอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ย หักค่าใช้จ่ายได้ 30% นะ
อื
แต่หุ้นกู้เนี่ยหักค่าใช้จ่ายอะไรไม่ได้เลยเท่ากับรายได้ที่จะต้องเสียภาษีเนี่ยรวมดอกเบี้ยเงินฝากด้วยนะก็ต้องเอาไปรวมด้วยเพราะว่าถ้าเราจะยื่นก็ต้องยื่นทั้งหมด
ม ครับ
นะครับรายได้ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
470,000 ที่ไปยื่นภงด
อืม
90
ครับ
ผมว่าเขาหักหน้าที่จ่ายอะไรต่างๆได้เนี่ย 90,000 บาทหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะเป็นค่าลดหย่อน อีก 60,000 เท่ากับเงินได้สุทธิจริงๆอ่ะอยู่ประมาณ 320,000 บาท พอคำนวณออกมาเนี่ยเขาเสียภาษีอยู่ประมาณ
อืม
9,000 บาท
ครับ
9,500 ฉะนั้นวันนี้เสียไปแล้ว
อืม
30,000 กว่าบาท 37,000 ปีถัดไปอ่ะได้เงินคืนมาประมาณปีละ 20,000 กว่าบาท
อืม
ฉะนั้นไอ้ 20,000 นั้นก็เอาเก็บเข้าบัญชีเงินฝากไป
เก็บไว้สะสมไว้อืม
ถ้าไม่ได้เอาไปใช้จ่าย ในเรื่องอื่นๆนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า เราสามารถที่จะสร้างกระแสเงินสดของเราได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับความเสี่ยงของเรานะบางคนเสี่ยงได้มากบอกว่า ขอไปซื้อหุ้นสามัญได้ไหม
ซื้อหุ้นเลย <chuckles>
จ่ายปันผล ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน คุณก็ต้องไปเลือกหุ้นที่มันจ่ายปันผล ให้มันมา cover รายจ่ายของเราอะแต่ข้อ
อืมครับ
ที่ต้องพึงระวังก็คือว่า หุ้นปันผลเนี่ยเขาไม่ได้การันตีว่าเขาจะปันผลไปตลอด
อา
ปี2ปีที่ผ่านมาเขาอาจจะปันผลทุกไตรมาส แต่ปีที่เราลงทุนอาจจะเกิดวิกฤต อะไรขึ้นกับบริษัทเขาก็อาจจะไม่จ่ายก็ได้
แจ็กพอตเลย ครับ
แล้วมันไม่ได้การันตีตัวเงินต้นด้วยว่าสมมติเงินต้นที่เราซื้อหุ้นตัวนี้สมมตินะ10บาท ผ่านไป2ปีไอ้ตัวราคาหุ้น10บาทเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้อาจจะเป็น12 บาท15บาทแต่มันเหลือ 5 บาทก็ได้เหมือนกัน
อืม หรืออาจจะต่ำกว่า 10บาท
ใช่ ฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่เรารับได้นะบางคนบอกไม่อยากจะลงทุนในหุ้นกู้
ครับ
ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบหุ้นสามัญก็ได้เช่นกัน
เอา
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
แต่ผมคิดว่า
แต่ว่าเคสนี้เขาบอกว่าเขารับความเสี่ยงไม่ได้เขาต้องการ
คุณเอจะยืนยันตลอดเวลาว่าให้ดูที่เป้าหมายของเราว่าเรามีเป้าหมายอะไร กันแน่นะฮะแล้วก็
ใช่
พยายามหา แหล่งลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่ให้มันใกล้เคียงกับเป้าหมายเรา
ครับ เพราะอย่างเคสนี้เขาบอกว่าเขาต้องการปกป้องเงินต้นเขาไม่ชอบที่เห็น
ครับ
ตัวเลขติดลบ <coughs> ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลงทุนอะไรที่มันการันตีดอกเบี้ยการันตีผลตอบแทน
ครับ อืม
นะครับเคสนี้ก็สามารถบรรลุเป้าหมายของเขาได้ทั้งหมดนะก็คือมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณอย่างเพียงพอไปจนถึงอายุ
ครับ
85 นะครับเพราะว่า
ซื้อรถได้อืม
เงินต้นเนี่ยเราไม่ได้แตะต้องไงเราก็วนไปอย่างนี้เรื่อยๆก็ต้องมาวางแผนกันทุกปีทุกปี
ครับ อืม
ซื้อรถไฟฟ้างบประมาณ1ล้านก็ซื้อเรียบร้อย
ก็ได้ตามเป้าอืม
ได้ตามเป้าหมาย เพราะตอนแรกเขาก็กลัวไงมีเงิน10ล้านไปซื้อรถล้านหนึ่งเหลือ9ล้านแล้วจะอยู่ได้ไหมอย่างเงี้ย
ครับผม อา
นะครับ ก็สามารถที่จะวางแผนให้บรรลุเป้าหมายด้วยการวางแผนการเงินแบบองค์รวมครับพี่ในบุตร
ครับ องค์รวมอันนี้สำคัญที่สุดครับ โดยคำนึงถึงเป้าหมายของเรานะครับโดยคำนึงถึงระยะเวลาที่เราต้องการนะครับแล้วก็ดูว่าเรามีปัจจัยหรือว่ามันมีองค์ประกอบอื่นอะไรอีกไหมครับนะฮะอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาให้ดูนะฮะว่า10ล้านน่ะอยู่ได้แน่นะฮะแต่อยู่ที่ว่าคุณจะวางแผนยังไงนะครับ คราวนี้ถ้าท่านใดสนใจเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ต้องการคุยกับคุณธนาทรต่างหากอีกนะฮะ จะติดต่อคุณธนาทรได้ที่ไหนยังไงครับ
ก็สามารถนะครับเข้ามาใน Facebook ผมเดี๋ยวมีแถบชื่อขึ้นให้ Facebook ชื่อธนาทรคล่องการเขียน
ครับ
สามารถที่จะส่งข้อความใน Facebook ส่วนตัวมาได้นะครับอาจจะมีคำถามหรือว่าต้องการให้วางแผนการเงินให้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
ครับ ครับผม
ครับ
ครับผม ขอบพระคุณคุณธนาทรมากนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ